ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามื้อนี้มากินส้มตำกันนะจ๊ะเด้อส้มตำ
สวัสดีค่ะ
ตำลาวนะจ๊ะเนาะตำลาวก็มีไข่เยี่ยวม้าแล้วก็มี ขนมเส้นนะจ๊ะหนึ่งกิโลนะจ๊ะเนาะขนมเส้นอบแห้งแล้วก็มีไก่ใต้น้ำนะจ๊ะเป็นไก่ไก่บ้าน ก่อนอื่นเนาะก็ขอขอบคุณพี่แก้วนะจ๊ะเนาะที่เพิ่นส่งเงินมาให้น้องเกดย้อนหลังวันเกิดหลานนะจ๊ะเนาะขอบคุณหลายๆนะจ๊ะ
ขอบคุณป้าแก้วมากๆเลยนะคะ
พี่แก้วขอให้พี่แก้วเจริญรุ่งเรืองนะจ๊ะเนาะคิดสิ่งใด
สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ขอให้สมปรารถนานะนะจ๊ะเนาะขอให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะเนาะเฮงๆรวยๆนะจ๊ะ เป็นคนสวยแต่ก็ยังมีจิตใจดีเมตตาอีกนะจ๊ะเนาะ ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจนะจ๊ะเนาะบ่หวังสิ่งตอบแทนใดๆเลยนะจ๊ะเนาะ มาเด้อจ้าทุกคนนะจ๊ะมากินน้ำนกเด้อจ๊ะเนาะ อร่อยไหม ขนมเส้นอบแห้ง น้ำปลาแดกแซ่บเด้อจ้ะ ลองกินไปแล้วสองขวดแซ่บมากมัน แบบว่ามันนัวนะมันนัวล่ะกับกลมกลม เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนเหรอ อืม
มาครับ อืมพอ
อืม มันชื่อดื้อ น้องเกียรกับน้องโนอาเกิดเดือนเดียวกันน้องโนอาเกิดวันที่สาม น้องเกียรติเกิดวันที่สิบหก น้องเกียรติเกิดหมู่หวยออก น้องโนอาเกิดวันวันที่เขา <laughs> ไปเล่นรถดีๆครับไป
ไม่น่าเอาลงแล้ว
น้ำนมน้ำ
น้องอาอย่าดื้อไม่เฟี้ยงครับ เรื่องแม่จ๋าตีนะ ไปกินดีๆพี่ไปดูน้องบีมกับมันกันไป ดื้อ
กินน้ำ
น้องโนอาเกิดวันใจเข้าใจพอดีช่วงนั้นเป็นช่วงตรุษจีนเนาะ
อืม อืม
กินได้ตำ
เอาพี่เดียว
เล่นตำ
อืมข้างเราเนี่ยอืม
ตำตำตำ
ไปดูน้องบีมไป
ไปน้องบีมไป
น้องบีม
แม่แม่เอาส้มตำ
ใครเยอะมาก
ไม่เอาส้มตำ
อืมอ่ะ อืม ตูแค่นี้หอมกินส้มตำ เผ็ดไหม กินเผ็ดบ่ได้สู้น้องเกดบ่ได้ดอกอืม น้องอา
ไปเลย
แต่อยากกินส้มตำนะ
แม่เอาส้มตำเลย
อือหือ
อืมติดใจส้มตำ
กินข้าวผัดกับส้มตำอ่ะ
อืมอืม
อือหือ
อืมอร่อยมากส้มตำ
ไก่ใต้น้ำอร่อยเนาะไก่ใต้น้ำ กินไก่ดานเอ้ยไก่บ้าน
อืม ข้าว
กินน้ำ
ไม่มีถ้วยใส่กระดูก
อืมเสียใจ
หืม มากินข้าว
อืมมา
ไม่กินเที่ยง
อืม อืม อืมเอา โอ้ย
ก็สิเก็บไว้ให้เป็นกะเป็นเป็นทุนการศึกษาไว้ให้น้องเกดไปโรงเรียนเนาะจ้ะเนาะแล้วก็
หาแม่จ๋า
ซื้ออุปกรณ์การเรียนให้เพิ่น
ส้มตำ
นะแม่จ๋าให้อ่ะ
แม่จ๋า
ไม่อุ้มครับไปหาป๊า
มา
เออ
ไปดูน้องบีมกับลูกก่อนนะพี่ก่อน ไปแป๊บเดียว
เปิดปีใหม่
อืมแซ่บ
อืม บอกเลยว่า ครับ
อร่อยมาก มีน้องเกดเลิกเรียนคำมาสิพาไปทายอยู่อ่างประแส เลิกโรงเรียนจนหาโมงอ่ะ
นี่ผักอะไรเกต
นะผักกาดหิน ต้องกินกับก้อยกุ้ง อร่อยก้อยกุ้งเต้นอ่ะ
กินเหมือนวาซาบิ
มันหึนๆ ผักกาดหิน
เหม็นเขียว
นั่นแหละเขาเรียกผักกาดหินกระป่น
คล้ายมากคล้ายวาซาบิ
อืม
เฮ้ย เฮ้ย
อืม อืม
นั่งดีป่ะ นั่งยักษ์
อากาศเนี่ยตอนสมัยแม่เป็นเด็กๆอะ ตาเขาจะปลูกไว้
อืม
เขาจะปลูกไว้ข้าง ข้างน้ำบ่อ อยู่ใกล้คลองเนาะ
งามไหม
อ่าเขาปลูกเป็นแปลงเลยอะ
อืม
ยังไม่ทันแบบ ต้นยังไม่ทันใหญ่อะต้นแค่เนี้ย เก็บมากินกับป่นอะกินกับส้มตำอะมันจะอร่อยมันจะไม่แบบหึนขนาดเนี้ย
อืม
อืมต้นเล็กๆมันอะ ตอนตาปลูกแบบงามมาก ต้นใหญ่
แล้วแม่เรียนต่อเหรอ
ตาชอบอืมตาชอบปลูกผักตอนที่แม่เด็กๆอ่ะ
อืม
ตาจะปลูก ตลอดอ่ะ ปลูกไว้กินนะไม่ได้ปลูกไว้ขาย
งามเลยเหรอ
อืม
มันอยู่ใกล้บ่อรดน้ำง่ายนะ
อยู่ใกล้คลองตาจะตักตักน้ำคลองมาลด
กับเราปลูกผักบุ้งไว้ตรงคลอง
เนาะ
งาม
โตยัง
โตแล้วแต่ยังไม่ต้นต้นใหญ่
ตรงไหน ตรงนี้นะ
พาไปถ่าย
จะรอไหมนะ
ไปถ่ายดูพวกนี้
แต่ต้นยังไม่ใหญ่
ตรงไหน ตรงต้นมะกอกอะ
อืมข้างล่างเลยข้างล่างในสระ
อะไรนะ นี่ไง
แต่ไม่ถึงน้ำ
ไก่ไม่กินเหรอ
อืมงามมาก ไม่มีหนอนกินเลยอะ
ไม่ไก่เอากิน
ใบยาว แต่ต้นยังไม่ใหญ่ เอาใช้น้ำคลองรดมันงาม แมวไม่หนี
เผ็ด
เผ็ดจะอร่อย
ขนมจีนมันมันโดนน้ำมะละกอราด อร่อย ใช้เยอะมาก
อืม
พ่อฟ้าเกิดให้มือจ๋า
อืม
มือไม่จ๋าเลยนะครับ
กินน้ำตา
เดี๋ยวลุงศักดิ์มากินนะหนู
น้ำไม่มี
ส้มตำหน่อย
ลุงศักดิ์แอบมองอยู่น่ะพี่ ลุงศักดิ์มาน่ะ
อืมครับ
ซับเวอร์
แมวเหรอ
เนี่ย มาไง
อืม
แมวน้อย
เข้าห้องไม่ได้นะ เอามาออกไปไป
น่าจะอิ่มแล้วนะ
อืม บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายค่ะ
ช่วยมึงแล้วก็ขับอืมอืมช่วย
คลิปนี้นะคะสำหรับ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้เกกับแม่ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ
บ่ได้ถ่ายคลิปโดน
จำไม่ได้